อะไรถ้ามีความลำบากลำบนก็มีแต่เอาเสื่อเอาหมอนมายันกันยันกัน เอาพระพุทธเจ้ามายันกันเป็นเป็นสักขีพยาน ความอุตสาห์พยายามมันก็มีมาคนเรา ไปที่ไหนหาแต่ความสะดวกทางร่างกายนะ ดูไปมันขวางตาไปเรื่อยนะ ความสะดวกทางร่างกายเอะอะความสะดวกทางร่างกายขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ความสะดวกทางด้านจิตใจไม่ค่อยมีนะ แม้ที่สุดสถานที่ภาวนา ความสะดวกทางร่างกายมันก็แซงไปจนได้นั่นแหละ ความสะดวกทางด้านจิตใจ อยู่ที่ไหนอยู่ได้หมดนั่น จิตมุ่งต่อธรรมต่อธรรม กิเลสกับธรรมฟัดกันตลอดไม่มีห่างกันเลยนะใส่กันตลอด อันที่อยู่กินหลับนอนพออยู่พอกินหลับนอนแล้วเอา กินไปกินไป แต่การ สู้รบกับกิเลสไม่มีถอย นี่แหละท่านภาวนา ผู้นี้แหละผู้ ทรงมรรคทรงผลคือผู้เช่นนี้ ผู้ที่กลัวจะลำบากลำบน ผู้นี้จะทรงแต่ความทุกข์ไม่จืดจางว่างเปล่าไปได้แล้ว ถ้าผู้ฝึก หัดตนเองเอาจริงเอาจังเพื่อมรรคผลนิพพานแล้ว ธรรมทั้งหลายจะค่อยปรากฏขึ้นจิตใจจะมีความสว่างไสวขึ้นมา อะไรสว่างสู้ใจไม่ได้นะ ในโลกนี้คำว่าสุขก็ดีทุกข์ก็ดี มารวมอยู่ที่หัวใจหมด